จะเป็นเด็กเล็กค่ะมีสิมีสาม
สาม
แต่ว่าจะมีเด็กคนนึงที่เขาจะแบบคือเจอหน้าคนแปลกหน้าไม่ได้เลย
เป็นสิบสาม
อ๋อ
ถ้าเกิดเจอปุ๊บจะมีอาการร้องกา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 กขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้เอาไปนอนเปลไว้ห้องนู้นคนนึงใช่
เพิ่งมาใช่ไหมเพิ่งเพิ่งมาอยู่
มาอยู่ได้สี่เดือนแล้วค่ะ
อ๋อเลย
แต่ว่าเอ่อคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกเหมือนกันว่าคือน้องอ่ะคือเลี้ยงมาแต่ในครอบครัวที่ไม่ได้พาไปเจอผู้คนข้างนอกแล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่ากลัว
พาไปโอ้ กลัวเออ
กลัวแบบเจอคนอย่างเงี้ยกลัวเหมือนผู้ปกครองที่เข้ามาติดต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องพาไปห้องนู้นก่อนไม่งั้นคือแบบจะเป็นตลอดเลยคือจะแบบอยู่กับครูกอดครูแล้วก็แบบร้องร้องอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เลี้ยงมาเปิดมาหกปีเนาะพี่เพนเพิ่งเห็นเคสนี้รายแรกค่ะ
ต้องไป อืม อืม อืม
อยู่อยู่อยู่สี่เดือนแล้วมันดีขึ้นไหม
ใช่พักพักพักดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
ค่ะดีขึ้นแต่ว่าคือถามว่าอยู่กับครูได้ไหมได้ตั้งแต่เดือนหนึ่งค่ะ
เออ
แต่ว่าคือทำความคุ้นเคยครูกับเพื่อนเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดแปลกหน้ามาใหม่ปุ๊บเนี่ย
ไปหน้ามา
ไม่ได้เลย
อืม
ใช่
อาจจะเป็นบริบทที่อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านแบบเป็นลักษณะจังซั้น
หนูเลยว่าหนูเปิดมาตั้งนานหนูยังไม่เคยเจอเด็กแบบนี้เลย
อืม
แต่ถามว่าเขาเข้ากับเพื่อนเข้ากับครูได้ไหมหนึ่งเดือนปรับได้ทุกคนค่ะที่ทำมาก็คือไม่เกินเดือนค่ะเด็กเข้าระบบได้หมดแต่ว่าจะมีคนนี้ที่แบบว่าเจอแล้วแบบเจอคนแปลกหน้าเนี่ยจะไม่ได้
อืม กี่ขวบ
คนนั้นสองขวบค่ะ
อืม
ใช่สองขวบ
อืมตอนนี้ก็สิบสามคน
ใช่
สิบสามคนครูพี่เป็นกี่คน
สี่
สี่ สี่
มี
คนแปลกหน้าอะไรนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ปกครองอะไรก็ไม่มีปัญหาเนาะผู้ปกครองมี
ผู้ปกครองอยู่นี่ไม่มีปัญหาค่ะ
พ่อแม่มี
ไม่มีปัญหาคือคือของเราตั้งแต่มันเกิดเรื่องบ่อยเนาะ
อืม
เราก็เลยบอกผู้ปกครองเลยค่ะว่าเด็กจะมาหรือไม่มาก็ช่างแปดโมงครึ่ง
อืม
เราจะปิดประตูล็อกเลยนะคะแล้วถ้าเกิดมาให้กดกิ่งแล้วเรียกเราจะเปิดรับให้แล้วเราจะเปิดอีกทีคือบ่ายสี่
อืมไปสิ
อืม
บ่ายสี่แล้วก็รับได้เลยนอกจากว่าผู้ปกครองจะรับก่อนเวลาให้แจ้งเข้ามาแล้วเราจะปลดล็อกออกให้เพราะว่าอะไรเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกใครใครก็รักเนาะเหมือนแก้วตาดวงใจค่ะเหมือนเราถามว่ามีแต่ผู้หญิงใครมันจะเอาทันใช่ไหมคะถ้าเกิดเราไม่ล็อกป้องกันไว้อย่างเงี้ยค่ะโมเมนต์แต่ผู้ปกครองย่านครู่ก็ยังย่านเลย
ค่ะ ค่ะ ผู้อย่าง
<laughs> ข่าวแต่ละข่าวเดี๋ยวนี้เป็นตาย้านอีหลี
เดี๋ยวพอแย่งแย่งสิทธิ์ดูแลลูก
<laughs> ค่ะ
บางเทื่อพ่อมารับเอาบางเทื่อแม่มารับเอา
อืมบ่
ใช่ค่ะ
บ่บ่คุยกันนะ
เมื่อเมื่อเปิดได้ปีที่สองของเรามีปัญหาเหมือนกันค่ะตอนนั้น
อืม
คือพ่อกับแม่ผิดกัน
อืม
ตอนเอามาฝากเนี่ยดีกันอยู่แต่ว่าตอนทะเลาะกันคือกูก็สิเอาลูกเป็นตัวประกัน
อืม
อีกผู้หนึ่งก็สิเอาลูกเป็นตัวประกันจังซี้นะก็เลยบอกว่า ต้องให้คนที่เขาเป็นคนมาสมัครเขาถึงจะรับได้ก็เลยบอกงี้ยึดตัวคนที่ลายเซ็นเป็นคนเอาเด็กมารับได้อะไรเงี้ยค่ะส่วนกรณีคุณจะไปผิดกันก็ไปผิดกันข้างนอกแต่อย่าเยอะแยะนี้เด้อนะ
นี่สิบกว่าคนนี่ส่วนใหญ่ก็เด็กเด็กในตัวเมืองหรือเปล่า
ไม่ค่ะ มี
ไกลสุด
กันทลมมีอุทุมพรเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มา
ที่คุณครูกำลังตีตุด
อ๋อพ่อแม่ทำงานที่นี่หรือไม่
มาตามพ่อแม่
ไม่ค่ะ
อ๋อ
พ่อแม่ทำงานที่อุทุมพรแต่ว่าต้องเอาลูกลูกฝากตั้งแต่พี่แฝดสองคนค่ะ
เออ อ๋อ
เมื่อสามปีที่แล้วพี่แฝดมาฝากแล้วพี่แฝดเข้าโรงเรียนปีนี้ แล้วทีเนี้ยอันนี้น้องก็เอามาด้วยเพราะพี่แฝดไปอยู่อนุบาล
อืม
เออ
ศรีสะเกษ ก็เลยต้องมา
โอ้
มามามาส่ง
ส่งแล้วก็มาเนี้ยใช่มารับอยู่แล้ว
โอ้เขามารับอยู่แล้วอ่ะ
แล้วก็จะมีซ้อมซ้อมแผนเตรียมถือกิมเงา
โอ้ถูกถึงยิ่งนะวะ โอ้ไว้เดือนนั้น
เรื่องนี้กลัวกลัว
อันตรายอย่างเดียวนี่เนี่ย
เรื่องนี้ทำก็เลย